วันนี้ก็จะมาเก็บมะละกออีกนะคะ ก็เก็บไปสองสามลูกแล้วแต่ก็ ไม่ได้ถ่ายคลิปนะคะ วันนี้เดี๋ยวจะเลือกเอาไปลูกนึงเนาะ ลูกใหญ่สองลูกนี้นะคะ ก็จะเอาไว้กินสุกนะคะ เดี๋ยวเราจะเก็บลูก พวกนี้แล้วกันเนาะ โอ้ นี่ค่ะ